สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเด่นChannelนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะฮะ วันนี้นะครับพอดีไปซื้อไอ้ที่เปลี่ยนปุ่มรองเท้ากอล์ฟมานะครับเห็นไหมฮะ ทีนี้รองเท้าเราเนี่ยเห็นไหมฮะ ปุ่มมันนี่รูดหมดแล้ว มันทำให้เราเนี่ยยืนไม่มั่นคงแล้ว นี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปนะ ปุ่มรองเท้ากอล์ฟคนที่รู้แล้วนะครับ ก็ข้ามไปได้เลย นี่ก็สั่งมาจาก Shopee ได้มา สิบสี่ ชิ้นนะ เปลี่ยนได้สองข้างพอดี ข้างละเจ็ด เจ็ดหมุดพอดี มีแถมมานี่มาด้วย พวงกุญแจอะไรไม่รู้นะฮะ เนี่ย แล้วก็ตัวขันนะ เพื่อนๆ ได้ตัวขันมาอันหนึ่งรู้สึกมันจะสามร้อยกว่านะเนี่ย จำไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้ผมซื้อใช้เองนะฮะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ นี่ ใครอยากได้ก็เข้าไปดูนี่นะฮะ โฆษณาให้ฟรีเลยนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยดีกว่า ลักษณะของตัวมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ สอดเข้าไปแล้วก็ขันออก นี่อันใหม่เป็นแบบนี้ วัสดุก็โอเค วัสดุค่อนข้างดีเลย เปลี่ยนให้ดูก่อนข้างหนึ่งเนาะเพื่อนๆ จะได้ดูกันว่าเปลี่ยนแล้วมันก็ใหม่ขึ้นอ่ะ เออ ก่อนอื่นเราก็มาถอดอันเก่าออกก่อนนะฮะ นี่แล้วก็มันจะมีรูอยู่เนี่ย เห็นไหม มันจะมีรูอยู่ เราก็แหย่เข้าไปในรู เพื่อนๆนะ มันค่อนข้างแบบแข็งนะฮะ ให้แบบกดแล้วหมุน กดอย่างเงี้ยนะฮะ กดลงไปนะ แล้วหมุนเลย ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุน มัน มันจะแข็งมากนะ ค่อยๆหมุนไป กึกหนึ่งมันก็จะหลุดเลย กดปุ๊บหมุน กดแล้วหมุนด้วย เห็นไหม มันก็จะออกแล้ว แข็งอยู่นะเพื่อนๆ นี่ กด พอเรากดปุ๊บนะ พร้อมกับหมุนซ้าย ปุ๊บ มันจะแข็งหน่อย ค่อยๆกดไป เนี่ยฮะ ออกแล้ว ใช้แรงนิดนึงนะครับ อ่า เห็นไหมฮะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผมเปลี่ยนเสร็จกันเลยดีกว่า จะไม่เสียเวลา เดี๋ยวทอดดูอีกอันนึง นี่นะ กด พร้อมกับหมุนทางซ้ายด้วย ออกแรงหน่อย อ่า ทีนี้หลุดแล้ว เห็นไหมครับ นี่ เสื่อมหมดแล้วอ่ะ เห็นไหม ผมใส่ให้ดูอันหนึ่งนี่ดูนะ นี่นะ อันใหม่ใส่เข้าไป นี่เป็นลักษณะนี้ เห็นไหม ใหม่เลยเห็นเขี้ยวมันไหม นี่ประมาณนี้ นี่นะฮะนี้ก่อนเปลี่ยนนะเห็นไหม ดูสภาพ ลื่นหัวแตกนี่ก่อนเปลี่ยนนะ ดูทันที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยโอ้กิฟเลย เหมือนได้รองเท้าใหม่ อันนี้ผมลืมบอกอย่างนะครับไอตัวปุ่มรองเท้าเนี่ยมันจะมีแบบกลมแบบเนี้ย หัวกลมอย่างนี้นะฮะกับแบนนะครับนี่อันนี้จะเป็นแบนมันจะใส่กันไม่ได้นะ นะฮะนี่ผมดีนะผมซื้อมาสองอย่างนะฮะนี่ก็ซื้อมาอีกร้านหนึ่งสุ่มเอาจากจีนนะครับจะได้เป็นหัวกลมหัวกลมก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ นี่ นะฮะรูก็จะเป็นรูกลมๆแบบนี้ เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้จะมีเจ็ดชิ้นนะครับบางคู่ก็มีหกชิ้น นี่คู่นี้ต้องใช้ข้างละเจ็ดอันนะครับเพื่อนๆไปซื้อก็เลือกดูนะครับว่ามันเป็นเป็นแบน นะครับนี่เป็นแบนอย่างนี้หรือเป็นกลมแบบนี้นะครับดูรองเท้าด้วยนะครับแล้วก็ดูร้านที่จะซื้อให้ดีนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวใส่กันไม่ได้นะครับนี่ผมก็ใส่เสร็จแล้วนะนี่ สบายเลยนะดูดีดูสวยเลย นะครับ โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับรักษาสุขภาพสวัสดีครับ